สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้อง <laughs> โอ้ยคันหัวอีกแล้วตอนละพี่น้องค่ะฝนตกค่ะเมื่อเช้านี้ฝนตกแห้งแห้งตัวอือฝนตกแห้งแห้งเนาะค่ะเนาะเอ่อเมื่อวานนี้กลับบ้านไปก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปก็ได้เฮ็ดแค่คลิปเดียวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้พ่อใหญ่เพิ่นไปรับไม้ไปรับไม้อ่าเอามาไว้ก่อฟืนหน้าหนาวนั่นล่ะพี่น้องที่เรากับอีนางที่พ่อใหญ่กับอีนางพากันตัดกันเมื่อช่วงต้นปี อยู่บ้านหลังเก่าอยู่สตัมเน็ตเนาะค่ะเนาะก็ตัดใส่กรงเอาไว้พี่น้องใส่กรงเป็นกรงเป็นกรงเอาไว้เนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปรับมาสองกรงกรงน้อยมันจะมีกรงน้อยกับกรงน้อยกับกรงใหญ่พี่น้องค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปเอามาสองกรงเนาะค่ะเนาะเราก็พากันอ่าลำเลียงลำเลียงฟืนเอาไปเก็บขึ้นขึ้นไปเก็บเอาไว้ตรงหม้องเก็บฟืนเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะได้ใช้ตลอดช่วงหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวมานี่หิมะตกมันหนาวแห้งพี่น้องมันหนาวหนาวเข้ากระดูกเลยเด้พี่น้องค่ะ มันหนาวแห้งเนาะเราจะต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่นี่ในการออกไปออกเดินทางไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะพี่น้องอยู่บ้านออกเดินทางไปเฮ็ดงานอย่างประมาณนี้นะพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะกินกล้วย พักเบรกพักเบรกเที่ยงค่ะ อีนางเลิกงานบ่ายสองเนาะค่ะเนาะขออนุญาตกินไปนำเว้าไปนำพี่น้อง อีนางสิมาเว้า ถึงประเด็นประเด็นหนึ่งโอ้ยขอขอโทษขออภัยนางคันหัวนางไปคันหัวแล้วก็ผมโลนพี่น้อง ผมหัวอีนางยังบ่ทันได้สระมาสามมื้อแล้ว <laughs> บ่ถนัดก็สระทุกมื้อพี่น้องน้ำมันเย็นอะนะน้ำมันเย็น หัวนางเป็นรังแคเนาะค่ะเนาะ พยายามหา ยาสระผมหลายตัว ตัวที่เคยตัวที่เคยใช้ เซาเคยเคยใช้หายมันก็ พอใช้ไปใช้มามันมันก็คือเก่าอะนะพี่น้องค่ะอืม ยำก่อน อีนางจะมาขอเว้าเรื่อง เอ่อมีข้อมีข้อความส่งมาหาอีนางหลายหลายพี่น้องค่ะเกี่ยวกับว่าอยากขึ้นมาเฮ็ดงาน เห็นอีนางเฮ็ดงาน เห็นอีนางอ่า บอกเล่าเรื่องราวในการเฮ็ดงานแล้วก็เงินเดือนที่อีนางได้รับเนาะค่ะเนาะอีนางก็เข้าใจอยู่ว่าทางไทยทางบ้านเฮาน่ะมัน มันยากมันลำบากที่เรื่องค่าเงินเนาะค่ะเนาะเรื่องค่าเงินหาเช้ากินค่ำเงินบ่พอจั่งซี้นะเงินบ่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอีนางเข้าใจอยู่พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งเด้อว่า คนเฮาเนี่ยก็คนเฮาเนี่ยการที่จะได้ขึ้นมาเมืองนอก หรือขึ้นมาเฮ็ดงานเมืองนอก มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อืมมันบ่คือกันกับเอ่อโซนเอเชียของเฮาถ้าเกิดว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนี่เฮาเดินทางได้ง่ายอยู่พี่น้องเฮาเดินทางข้ามประเทศประเทศเพื่อนบ้านได้ง่ายอยู่เพราะว่ามันอยู่ในเอ่อประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็อยู่ในโซนเอเชียบางบางบางประเทศบ่ต้องเฮ็ดวีซา บางบางประเทศนี่มีแค่พาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนก็เดินทางข้ามประเทศได้ แต่ว่ามันบ่แม่นกับโซนยุโรป มันบ่แม่นกับโซนอ่าเอเชียที่จะเดินทางขึ้นมายุโรปโดยเฉพาะขึ้นมาเฮ็ดงาน พี่น้องโดยเฉพาะขึ้นมาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ อีนางอีนางอีนางเข้าใจอยู่ว่าอ่าพี่น้องป้องปายทางบ้านอยากจะขึ้นมามีชีวิตที่ดี อยากจะขึ้นให้ลูกให้หลานขึ้นมาเฮ็ดงาน แต่ว่าก็ต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่า มันขึ้นมายาก มันขึ้นมาบ่ได้ ถ้าเกิดว่าเฮาเนี่ยบ่มีการศึกษาพอ บ่เก่งพอบ่ได้เรียนมาบ่ได้เรียนอ่าสายอาชีพ สายอาชีพที่แบบว่าทางทางยุโรปหรือทางบริษัทโรงงานยุโรปเขาต้องการจริงๆน่ะมันขึ้นมายากมาก บางคนเรียนจบสูงเก่งแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ขึ้นมาก็มีพี่น้องคะการที่เฮาจะขึ้นมาเฮ็ดงานหางานเฮ็ดมันบ่แม่นเรื่องง่าย พี่น้องมันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะเนาะอย่างอีนางเนี่ยขึ้นมาอีนางบ่ได้ขึ้นมาโดยวีซ่าเฮ็ดงาน พี่น้องคะอีนางบ่ได้ขึ้นมาโดยวีซ่าเฮ็ดงาน อีนางมีผัวเนาะค่ะเนาะอีนางมีผัว มีผัวฝรั่งแล้วก็ติดตามสามีขึ้นมา เนาะค่ะเนาะถ้าถามว่าอยากได้ผัวฝรั่งเฮ็ดจั่งใดอีนางก็บอกได้คำเดียวว่าไป พัทยา ไปภูเก็ตไปแหล่งที่ฝรั่งมันอยู่ ถ้าอยู่บ้านซื่อๆมันบ่ได้ดอกพี่น้อง มันบ่ได้ดอกน้อยคนที่จะได้ ถ้าเกิดว่าบ่เล่นแอปหาคู่แบบเก่งอีหลีน่ะ อืมมันบ่ได้ดอกคันว่าบ่ฟลุกบ่ดวงดีอีหลีพี่น้องคะถ้าอยากได้ผัวฝรั่งไปเลย ไปเลยบ่ต้องย้านผู้ใดเฮาเอาโตเฮาไป อีนางบอก อีนางบอกตลอดว่าบ่ต้องย้านบ่ต้องอาย ถ้าเกิดว่าเฮาอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเฮาเนี่ย อยากที่จะไปอ่าขนขวายหาโอกาสให้เจ้าของ ไปเลยพี่น้อง ไปเลยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องมาถามว่าเอ่ออยากไปเฮ็ดงานซอยแหน่ให้ซอยแหน่จั่งซั้นจั่งซี้อีนางซอยผู้ใดบ่ได้ดอกค่ะ อีนางบอกตรงนี้ อีนางต้องขอโทษขออภัยอีหลีอีนางซอยผู้ใดบ่ได้อีนางหาผัวให้ผู้ใดบ่ได้ เนาะค่ะเนาะถามว่าหาผัวฝรั่งนี่มันแต่ว่ามันง่ายมันก็ง่าย แต่ว่ามันยากมันก็ยากเด้พี่น้องเออแล้วถามว่าก็อีนางมาอยู่เมืองนอกนี่หมู่มือพ่อใหญ่บ่มีบ่มีค่ะ มีแต่ว่าอีนางสิไป ย่างไปหาเขาเออเธอโสดบ่เธออยากได้เมียบ่ฉันแนะนำคนนั้นคนนี้ให้มันบ่แม่นพี่น้องค่ะ มันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะฝรั่งถ้าเขาอยากได้เขาสิถามเองพี่น้องค่ะนึกออกบ่เออถ้าถ้าเขาอยากได้เมียเขาจะถามเอง ถ้าเกิดว่าเฮาไปถามจั่งซั้น ไปถามจั่งซั้นกับเขามันเข้าข่ายแบบว่าล้ำเส้นเขาน่ะนะพี่น้องนึกออกบ่อีนางหาผัวให้ผู้ใดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อ่าคอมเมนต์เข้ามาหาอีนางนี่หลายคนเลยเนาะค่ะเนาะว่าให้ซอยแหน่ขอร้องจั่งซั้นจั่งซี้จะมาขอร้องอิหยังอีนางอีนางซอยผู้ใดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อีนางนี่ ถ่ายคลิปชีวิตของอีนางนี่ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของอีนางให้พี่ๆน้องๆฟังให้พี่ๆน้องๆเบิ่งว่ามันทั้งมีทั้งอ่ามีทั้งอ่าความเป็นจริงที่พี่น้องเคยได้ยิน แล้วก็ความความบ่จริงที่พี่น้องเคยได้ยินมาแบบผิดๆอิหยังประมาณนี้นะอีนางก็ถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพี่น้อง อืม วีซ่าแบบ มีลูกอยากให้ลูกขึ้นมาเฮ็ดงานนี่มันเป็นเรื่องยากอยู่เนาะค่ะเนาะมันเป็นเรื่องยากอยู่ ต้องเรียนก็คือต้องเรียนสายอาชีพบ่แม่นแค่ว่าจบปมหกแล้วก็ไปเรียนสายอาชีพ ปีสองปีแล้วจะได้ขึ้นมาเฮ็ดงานเมืองนอกมันก็บ่แม่นเด้พี่น้องมันต้องเรียนสายตรงสายอาชีพอย่างวิศวกร สายอาชีพที่แบบว่าสำคัญสำคัญที่ประเทศนอกเขาต้องการอีหลีนะพี่น้องนึกออกบ่ว่า คนเอเชียจะขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกอะมันต้องเฮ็ดหยังแหน่ต้องเฮ็ดวีซ่า ต้องเฮ็ดวีซ่าต้องเสียภาษีต้องมีบริษัทการันตี แล้วพี่น้องคิดเบิ่งว่าบริษัทบริษัทหนึ่งอยู่เมืองนอกเนี่ย เขาสิเอาเงินของเขามาจ้างเฮาทั้งมาจ้างเฮาเฮ็ดหยังทั้งๆที่คนของประเทศเขาก็มี พี่น้องนึกออกบ่คนของประเทศเขาก็มีเก่งๆคนของประเทศเขาเก่งๆก็มี แต่ถ้าเกิดว่าเขาสิมาจ้างเฮาเนี่ยก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อว่าเฮาเนี่ยเป็นเป็นที่น่าสนใจแล้วก็ความต้องการของเขาจริง ๆ เขาถึงจะเอาเงินตรงนั้นนะมาจ้างเฮาขึ้นไปนั่นน่ะพี่น้องนึกออกบ่เนาะค่ะเนาะแล้วก็สายงานสายอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่ว่าคนไทยคนตามบ้านนอกเขาขึ้นมาเฮ็ดงานนั่นก็จะเป็นกลุ่มสายงานที่แบบว่าเอ่อขึ้นมาเก็บผลไม้มาตามบริษัทมากับบริษัท หรือญาติพี่น้องดึงขึ้นมาอหย่างประมาณนี้เนาะค่ะเนาะที่ว่าขึ้นมาเก็บผลไม้อ่าเมืองยุโรปหน้าหนาวนะเอ้ยหน้าร้อนนะสองเดือนสองเดือนครึ่งนั่นนะอันนั้นคือเขามากับบริษัทเนาะค่ะเนาะแล้วบริษัทนี่จะซุ่มสี่ซุ่มแปดเขาก็บ่ได้เด้พี่น้องบางบางบริษัทเขาก็เอาแต่ญาติพี่น้องกันจั่งซี้นะพี่น้องบางบริษัทเขาก็ยัดเงินเข้าไปอหย่างประมาณนี้พี่น้องบางบริษัทก็หลอกจั่งซี้พี่น้องพี่น้องต้องเบิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะอีนางก็เข้าใจอยู่ว่าไทบ้านเฮาก็อยากจะหนีความจน ทุกคนอยากหนีความจนทั้งนั้นแหละพี่น้องเฮ็ดงานอยู่บ้านมันบ่พอกินเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาน่ะมันบ่พอกินค่ะ ถามว่าโตคนเดียวน่ะพอแต่ว่ามันบ่พอสำหรับคนเอ่อคนในครอบครัวจั่งซี้นะพี่น้องนึกออกบ่อีนางก็เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง ทุกคนต้องแสวงหาโอกาสให้เจ้าของ ช่องทางให้เจ้าของเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าไปรอแต่ความหวังความความช่วยเหลือของคนอื่นรอให้เขารอให้คนนั้นคนนี้มาช่วยเหลือมันก็บ่ได้เดะพี่น้องค่ะ จะไปหวังเอาหวังเอาน้ำพึ่งเอาน้ำบ่อหน้ามันก็บ่ได้เราต้องช่วยเหลือเจ้าของนำจั่งซี้นะพี่น้องนึกออกบ่ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปของอีนางอีนางก็บ่อยากให้ความหวังกับผู้ใดเนาะค่ะเนาะอีนางบอกตรงนี้เลยว่า อีนางช่วยผู้ใดบ่ได้เนาะค่ะเนาะอีนางช่วยผู้ใดบ่ได้เนาะค่ะเนาะอีนางขึ้นมานี่จนกว่าจะได้ขึ้นมามันก็บ่แม่นเรื่องง่ายคือกันพี่น้องค่ะ เห็นอีนางขึ้นมาแล้วมีงานเฮ็ดเยอะโน่นนี่นั่นมันมันมันเป็นเพราะตัวของอีนางเองที่ชอบแสวงหาโอกาสให้เจ้าของอีนางเป็นคนบ่เลือกงานเนาะค่ะอีนางพอเวลาว่างนี่อีนางแสวงหางานเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้องค่ะอย่างที่อีนางบอกว่าพอเราได้ขึ้นมานี่แล้วนะมันเป็นโอกาสของเราแล้ว มันเป็นโอกาสของเราแล้วว่าเราน่ะจะติดปีกเจ้าของได้ได้ หลายส่ำใด จะบินไปได้ได้ไกลส่ำใดประมาณนี้นะพี่น้องคะนึกออกบ่อืม อีนางก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆป้องปายเด้อค่ะเด้อแต่ถามว่าอีนางไปเฮ็ดจั่งใดคือได้ผัวฝรั่งมาอยู่เมืองนอกก็ไปพัทยา อีนางไปเฮ็ดงานพัทยาเนาะพี่น้องเนาะอีนางอยากได้ผัวฝรั่งอีนางก็ไปพัทยาค่ะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าสิไปไสบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดถึงจะได้ผัวฝรั่งถึงจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอีนางก็ไปพัทยาเลยพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาถามว่าเฮ็ดงานอีหยังอีนางก็บอกบ่อายอีนางเฮ็ดงานบาร์เป็นสาวบาร์เป็นสาวบาร์หาจับฝรั่งหาจับผัวฝรั่งพี่น้องเออ <laughs> ก็ไปต้องก็ก็ต้องไปเฮ็ดจังซั่นน่ะอีนางก็พูดตรงๆเนาะพี่น้องเนาะอีนางก็ไปเฮ็ดจังซั่นอีหลีถึงได้ผัวฝรั่งมาอีนางบ่ได้มานั่งมานอนอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์เคลียร์ไปเคลียร์มาแล้วฝรั่งมันจะตกจากเทิงบิน ตกจากเทิงฟ้ามาหาเฮามันก็บ่แม่นพี่น้องค่ะเฮาต้องไปหามัน เออเฮาต้องไปหามันแล้วได้ได้ฝรั่งมานี่ บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้ อันนี้มันก็แล้วแต่คนแล้วแต่ดวงเนาะเนาะค่ะอีนางกับพ่อใหญ่นี่ อีนางเชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องเนื้อคู่อยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเนื้อคู่อีนางเนี่ยเกิดเกิดเกิดก่อนอีนางหลายปีโพด <laughs> เนาะค่ะอีนางก็มาอธิบายให้พี่ๆน้องๆฟังเด้อค่ะเด้อต้องขอโทษขออภัยอีหลีอีนางซอยผู้ใดบ่ได้เนาะค่ะเนาะอีนางหางานให้ผู้ใดบ่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนไทย คนไทยอยู่เมืองนอกนี่อยากจะเฮ็ดงานนี่ถามนำมาได้เลยอีนางสิแนะนำงานให้พี่น้องเอออีนางสิแนะนำงานให้อีนางสิแนะนำวิธีการสมัครงานให้ว่าเฮ็ดจั่งใดจะต้องช่วยเหลือเจ้าของจั่งใดอิหยังประมาณนี้นะคันว่าอยู่ในอยู่ในนอร์เวย์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไทยนี่อีนางซอยบ่ได้อีหลีอีนางซอยได้อย่างเดียวก็คือไปพัทยา ไปเฮ็ดงานพัทยาเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดอีนางเด้ออีนางก็บ่รู้ว่าอีนางสิซอยจั่งใดเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าอีนางซอยได้อีนางหาผัวให้หาผัวให้ได้อีนางจะหาผัวให้ครอบครัวอีนางก่อนเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะอืมอีนางก็ต้องเอาครอบครัวอีนางไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะไปซอยเหลือผู้อื่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออครอบครัวอีนางก็ยังลำบากอยู่เนาะค่ะเนาะอืมกล้วยบ่ค่อยหิวจ้ะตาเช้ากินมาม่าไปแล้วเดี๋ยวกลับไปตำส้มตำกิน เมื่อวานขนใหม่เมื่อคืนเนี่ยตื่นเช้ามาพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่สำบายว่าซั่นเด้เพิ่นหนาวสั่นพี่น้องอืมเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นบ่แน่ใจว่าเพิ่นเป็นโควิดบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอีนางนี่เอาเอาแนวตรวจโควิดให้เพิ่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเลาว่าตกลงติดบ่บ่น่าติดดอกพี่น้องเพราะว่าโควิดมันซาแล้ว ถึงติดถึงติดโควิดมันก็บ่เป็นอิหยังร้ายแรงดอกเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นฉีดวัคซีนตั้งจักเข็มว่าสามหรือสี่เข็มนี่ล่ะวัคซีนโควิดน่ะอีนางนี่ได้ฉีดจักเข็มสองเข็มสองหรือสามจำบ่ได้อะอืมถ้าเกิดว่าติดโควิดมันก็เป็นแค่เป็นไข้หวัดธรรมดา มันก็เซาจั่งซี้นะ เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้ออีนางก็มาอธิบายให้พี่น้องป้องไป ให้ได้รับรู้แล้วก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะว่า เออส่งเขามาส่งข้อความเข้ามาหลายหลายค่ะหลายคนเลยเนาะค่ะเนาะว่ามาในลักษณะที่แบบว่าอยากขึ้นมาเฮ็ดงาน อยากได้ผัวฝรั่งซอยเหลือแหน่ซอยแหน่ขอร้องจั่งซั้นจั่งซี้อีนางก็อ่านแล้วแบบโอ๊ยโอ๊ยคือจะมาขอร้องกันคักแท้เนาะ <laughs> อีนางบ่อยากจะให้ความหวังผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็สู้ๆกันเด้อพี่น้องค่ะอยากได้ผัวฝรั่งก็ไปโลดพี่น้องค่ะบ่ต้องไปย้านผู้ใดแค่ให้เรามีเงินสำรองติดตัวไปพอเอ่อประทังชีวิตแล้วก็หางานเฮ็ดหาที่พักแค่นั้นแล้วก็เฮ็ดงานเท่านั้นพี่น้องอืมเฮ็ดงานเฮ็ดไปเลยพัทยาบ่ต้องถ้าเกิดว่าองค์ว่าอายก็บ่ต้องไปบอกผู้ใดค่ะ ว่าไปว่าไปไสไปเฮ็ดอิหยังบ่ต้องไปบอกผู้ใดบ่ต้องไปถ่ายรูปลงเฟงลงเฟซอืมแม่อีนางนี่คนหนึ่งมักถ่ายรูปลงเฟซนี่อีนางนี่จ่ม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 เราบ่รู้ว่าสิถ่ายรูปเฮ็ดหยังแต่ว่าแม่อีนางบ่ได้ไปเฮ็ดงานพัทยาเลาอยู่บ้านพี่น้องเลาอยู่บ้านผู้เดียวเลาอยู่บ้านเลาบ่มีหยังเฮ็ดเออเลาบ่มีหยังเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเรื่องไร้สาระอีนางเลยบ่อยากจะเว้า <laughs> บ่อยากจะจ่ม จ่มไปก็เท่านั้นพี่น้องเฮ็ดแต่แนวไร้สาระเด้อีหลีเด้พี่น้องคะบางสิ่งบางอย่างอะถามว่าเล่นเล่นโซเชียลเล่น Facebook เราเล่นได้ แต่บางทีน่ะบ่ต้องไปถึงกับแบบว่าประจานเจ้าของปานนั้นนึกออกบ่เออประจานเจ้าของอาจจะบอกว่าเป็นความสุขส่วนตัวเป็นความสุข แก้เครียดนั่นนู่นนี่นั่น แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เฮ็ดนั่นน่ะมันจะเพิ่มความทุกข์ให้เจ้าของในในมื้อหน้าถ้าเกิดว่าผู้อื่นเอาเรื่องเอาเรื่องตรงนั้นน่ะกลับมาย้อนมาว่าเจ้าของเนี่ยเจ้าของสิเจ็บหนักเจ็บบ่พอเจ็บฮอดลูกฮอดฮอดหลานพี่น้องนึกออกบ่เออเวลาเราคืออีนางอยากจะบอกว่าใหญ่แล้วน่ะให้คิดจักอย่างให้คิดจักหน่อยหนึ่งอย่าคิดถึงแต่เจ้าของอย่าคิดถึงแต่ความสุขของเจ้าของ ยิ่งมีลูกมีหลานเนี่ยให้นึกถึงความรู้สึกของลูกหลานนำพี่น้อง ถ้าเกิดว่าลูกหลานบอกแล้วว่าเชื่อบ่ฟังเนี่ยมันจะสร้างมันมันจะกลายเป็นว่าความความเขาเอิ้นว่าหยังเนี่ย ความละอา ความละอา ความเบื่อหน่ายให้กับลูกหลานพี่น้องแล้ว เอ่อ มันจะเกิดความเบื่อหน่ายให้กับลูกหลานเพราะเวลาเขาบอกแล้วบ่ฟังเฮ็ดอิหยังบ่นึกถึงจิตใจเขาเนี่ย พี่น้องคะนึกออกบ่อืม นั่นล่ะ อยากจะไปเฮ็ดงานพัทยาไปโลด แต่ถ้าเกิดว่าอายว่าย้านคนนั้นคนนี้รู้ก็บ่ต้องไปบอกไผบ่ต้องไปถ่ายรูปลงเฟซลงโซเชียลให้เราเก็บเงียบเอาไว้คนเดียว แม่นบ่ล่ะจะได้หรือบ่ได้เราก็รู้อยู่คนเดียว ไปได้ดี ได้ผัวฝรั่งก่อนก็จั่งโพสต์ก็จั่งอิหยังถ้าเกิดว่าไปแล้วไปโพสต์เฮ็ดเฮ็ดงานนู่นนี่นั่นเนี่ยหาก็หาผัวฝรั่งนู่นนี่นั่นเฮ็ดงานบ้านนู่นนี่นั่น แล้วพอเราบ่ได้เนี่ยมันจะเป็นขี้ปากชาวบ้าน อันนี้อีนางอ่าอีนางอีนางบอกเพื่อความเป็นห่วงพี่น้องนึกออกบ่บางคนนี่อาย บางคนอยากได้ผัวฝรั่งอยากไปเห็นงานพัทยาแต่ว่าอาย อายพี่อายน้อง อายคนไทยบ้านย้านเขาฮู้ก็ไปบ่ต้องบอกผู้ใดพี่น้องคะเฮาได้เฮาก็ได้เองจังซี้นะพี่น้องนึกออกบ่อืมเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อจังใดก็เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย